เฮ้ยโยก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับแล้วมาอยู่กับผมนะพีเค วันนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟสกายวอลกันนั่นเองฮะ เซิร์ฟนี้ก็ นี่ครับก็เป็นฉายาเลยครับเอ้ยไม่ใช่ดิ ถูกแหละสายครับเจ้าสายเลยครับ แล้วก็เอากันเลยครับแต่ผมเล่นประจำก็สายนี้ครับผมเล่นตลอดครับสายนี้ ไปเลยครับ ผมก็จะไปแล้วอ่ะผมก็จะมาเล่นเซิร์ฟนี้กันนั่นเอง นี่เอาตรงนี้แหละ คน4คน23 22แบบโปเกมอนเนี่ยแหละ นะ ก็วันนี้ไม่รู้จะชนะไหมนะ อยากจะชนะเหลือเกินนะเมื่อไหร่จะเริ่มเนี่ยฮะ ไม่ใช่แบบ โอ้ยนานเหลือเกินมา10 9 8 7 6 5 4วัด3 2 1 0ปาชอา ฮึบ ขวานธนูเอามา จุดเกาะนี้ไม่ต้องเอา ของไม่ ดีไม่ดีนั่นแหละ นะ ฮึบ มาฮะ ถามหน่อยมันแบบดีมีอะไรดีกว่านี้ไหม มันไม่มีแล้วเหรอฮะ ทำไมผมไม่ใส่ชุดนี้ สงสัยมันจะเกิดข้อผิดพลาด นะ ที่จริงฉายานี้มันจะดีกว่านี้ เมื่อกี้น่าจะเป็น มันบั๊กอะมันบั๊ก เซิร์ฟบั๊กสงสัยก็ต้องเอาเสื้อเอาของไปแล้ว ฮึบ จุ๊บ มึงหลบหาพ่อมึงอะ ตอนนี้ มันไปแล้ว ยิงไป ฮึบ ต่อไปเลย โอ้ยจ่าเกือบไปแล้ว ถ้ามันจริงก็น่าจะตกตายแล้วเดี๋ยว ต่อ ฮึบฮึบฮึบโอเค ไปต่อเลยครับ ฟุจิบานะ โอ้ต่ออย่างเทพครับ ฮึบฮึบฮึบอัช อัชอ่ะ ฮุชอ่ะ มันจะตายมากกว่ามัน มึงเหรอ มึงคิดว่าไข่เจียวมัน เทพขนาดนั้นเหรอไข่อ่ะ อวดอวดอวดหนีครับเอียด หนีครับหนีครับโกงครับโกงครับ เล่นโกงครับเล่นโกงครับมา ผมจิบผมแพ้แน่ ของกูนี่ มึงโอ้ตายหาแล้ว แพ้เลย ช่างเถอะนี่เกิดข้อผิดพลาดก็เลยถอดชุดทิ้งเลย นะเห็นไหมเห็นไหมมันจะแหลกขนาดนี้ แปะ มา เฮ้หาแมปหาแมป นี่โปเกมอนนี่มีตั้ง4คนเข้าเลย โปเกมอนอีกแล้วผมจะได้ด่าโปเกมอนนี่แหละดีแล้ว เมื่อไหร่คนจะเข้ามา6คนแล้ว ถ้าได้24คนแม่งมันมากมากเลยมันแบบโคตรแบบมันเนี่ย6แล้ว6แล้ว แพ้ไม่มีวันชนะแน่นอนเลย8 7 6 5 4 3 2 1 0อ้าวไม่ใช่ อ๋อผมรู้แล้วมันไม่ใช่สายนี้ สายผิดสายลืม ผิดสายเลย ต้องเป็นสายหนึ่ง โอเค ฮึบไป ลุยต่อเลย มันเป็นสายหนึ่งแต่ช่าง แต่ตายเข้าไปเล่นใหม่ นี่ไม่ได้ใช้โกงนะ มันต่อแบบนี้ได้อยู่แล้วครับ ไม่ทีมทีมาอีกแล้ว ไม่ PVPP นี่แหละ สายผมสาย TNT เนี่ยแหละ ถูกสาย โอเค เอามึงมีกูก็มีเว้ย ได้ขอบคุณนะ เดินหลบมา เอาจริงว่ะ เอาจริงว่ะเอาจริงว่ะ หล่นเลย มาได้เวลาลุยละ โอ้ย ช่าง ไปต่อเลย ไม่สายทีนทีดิใช่ปะ ใช่ปะไม่ใช่ดิไม่ใช่อีกสายนึงอีกสายนึง แล้วผมยังไม่เคยเล่นสายพวกแบบ นี่เลย ไหนนี่เล่นแล้ว นี่ก็เล่นแล้วใช่ป่ะนี่เล่นแล้วนี่ยังครับ เนี่ยไอ้พวกเนี่ย เพราะนั้นผมจะเล่นดู ผมจะเล่นแบบทุกสายแล้วกันนะ ไป โอ๊ย เข้าแมปแบบนี้ เดี๋ยวแต่แมปนี้คนเยอะ แมปนี้ ไม่แบบ เฮ้ยเบื่อเหลือเกินแมปนี้ เดี๋ยว มันโกงผมจะไม่โกงนะ มันโกงเกินไปอ่ะมันแบบ คนอื่นอาจจะไม่ชอบอ่ะมันโกง มาดูกันว่าสายนี้เป็นสายอะไร ว้าวธนู ไม่ใช่ดิผมก็สายธนูเนี่ย ธนูนี่ผมชอบนะผมชอบธนูชอบใช้ธนู งั้นสายนี้แหละจะเล่นสายนี้ตลอด เป็นสายผมชอบและตั้งไว้แล้ว มีแล้วโอเค กาก ไปเจอดิว้า ใครเตะวะ ว้า โอ้ยกูว่าแล้วใครตี โอ้ย เริ่มไม่ชอบแล้วเริ่มเกลียดแล้ว เกลียดใส่สายนี้แล้ว ดูมันทำ โอ้ยไม่ชอบแล้ว ชอบสายนี้มากกว่า เดี๋ยว IP เซิร์ฟก็เดี๋ยวจะ ไม่เอาดีกว่า IP เดี๋ยวไม่ให้หรอกไม่ให้ ขี้เกียจไม่เอา มาต่อไปสายนี้ จะมาลองดู ลุย ลุยต่อ ปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บมึงจะค้างดิ โอเค 2 1 0 เบิ่ง เดี๋ยวมาของ นี่ไง สายเลยเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ไม่หรอ โอ้ยเว็บไซต์ ไก่เอามาไหมวะเนี่ย ยอมตายกว่า ถ้าเป็นแบบนี้นี่ยอมตายกว่า มันตายมันจะดีเลย โอ้ยเดี๋ยว สะดุ้งเลย สะดุ้งเลยเมื่อกี้โอ้ย วิ่งมา แบบเฮ้ยมันโกงว่ะไม่แบบ พู โอ้ไม่เหนียวเฟี้ยว โอ้โกงชัด โอ้ยนั่น มันยังมีกล่องอีกโอ้ ออกเลยสายนี้ทนไม่ได้ ทนไม่ได้เลย คืออะไรวะเนี่ย สายนี้ทนไม่ได้เลยทนไม่ได้เลยอะแบบ ทนไม่ไหวทนแบบ ทนไม่ได้แล้วอะ มาสายนี้ สายสุดท้ายครับมาดูกัน นี่ มาดูกันจะเป็นสายอะไร มาดูกัน ฮ่า ยังไม่ชนะเลยสักตาเนี่ย ยังแมงมุม วัดเปิดไม่ได้ลืมยอดตูด ได้ของดี อ๋อผมคิดอะไรออกแล้ว พลังแห่งความโกง กับดักจะทำในจากกับดักเนี่ย สงสัยจะไม่มีเนี้ยทาง แค่นี้แหละ จะต้องสร้างกับดักแล้ว ไม่ให้มันเห็นครับ ไม่เห็น จะเห็นนะมันจะเห็น แบบนี้ครับ โอ้ยของ
Don't worry, he won't be going anyplace anytime soon. Looks like I've been drinking too much coffee today.
เดี๋ยวไม่เอาอันนั้นมาวะเนี่ย
Here's my chance to get out of here. That looks like it's locked and
จะเดินข้างบนนี้ ผมจะเดินข้างบนนี้ มาดูกันว่ามันจะเป็น มันจะโอเคเปล่า โอ๊ยลืมว่าติด ข้างบน
Prisons already.
เนี่ยมา มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว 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 ต้องวิ่งมาแน่
I better get out of here while the cops
มีเชี่ยละบ้านกูอะ โอ้ หนุกไหม
I'm just on the way back to the hospital right now with the ambulance.
หนุกไหม หนุกไหมหนุกไหม หนุกไหม หนุกไหม เหี้ย ยังอีก มึงยังจะทำอีกมึงยังอีกมึงยังอีก แล้วเข้ามา โอ้ยเชี่ย สัตว์ไหนกูนะ แดก มา มาแล้วมันมา มันมาเรียบร้อยตายห่า
Wait a minute. Drive off. Bill's ambulance. We gotta get after Bill's ambulance. Get the police car.
ครับ
Open the door, Eduardo.
ไม่
We know you're in there. It didn't take you long, cops, to figure out how I escaped. Wow, great job, boys. I'd no idea he was in the back of my ambulance. No problem, Bill. Well,
ไม่อะ
Eduardo back to jail, where he belongs.
งง เรียบร้อย ชนะ โอ้ ชนะเป็นครั้งแรกก็สำหรับคลิปนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับเซิร์ฟนี้ก็บ๊ายบายครับ ลาก่อนนะครับ